สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนจ้ามามามาจ้ามื้อนี้จุเนื้อจุตับ พร้อมกับน้ำจิ้มขี้เพี้ยจ้ะพี่น้องค่ะบักพริกสดผักเป็นสวนจ้า อันนี้ของพานโรงนะคะ ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวจ้าแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองัปายสุขุสุขคนจ้า
สวัสดีคร บ
มาพ้อกับทิพย์อีกแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะ
ครับ
มาจ้าพี่น้องมากินนำกันมาที่นี่ ตับมาแบบมื้อนี้ไข่อยู่ช่วงไหนหลายจ้ะพี่น้อง
อืม
อืมแล้วก็เนื้อนะคะ นี่หนึ่งโลนะคะ แล้วก็ผักเพิ่นกะ
อืม ผมกินข้าวเจ้าครับพี่น้อง
คือเก่า กินคนละเขาแล้วจ้ะมื้อนี้
คนละข้าวครับ
มาบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องจ้าอืม
อืม เอาน้ำปลาเดี๋ยวน้ำปลากันเด้อ
เนื้อนี้ก็ มันได้พริกน้ำปลาอยู่จาน
มาเอาน้ำปลาซื่อ
อืม มากินยังดีกว่านะมาเด้อจ้าพี่น้องอืม
ๆอืม
ใส่ตับก่อนละกัน
บ่ยกให้พี่น้องเบิ่งแหน่น่ะเป็นจั่งใด
ยกกันไหน
น่ะ
ยกเหรอเด้
ยกแล้วบ่
จ้านี่พี่น้อง
อืม
อื
ผมกินไข่เจียว
ม
เอ้ย ไข่ดาว
อืมอืมชอบ
น้ำซุปพร้อมเดะนี่ อืม สัมผัสแรก
อืมพริกสดจ้ะอืมผักแนะนำเนื้อก็มัน
อืม คือเก่าพี่น้อง เค็มเค็มคือเก่าพี่น้อง
อืม แซ่บอืมอืม
อืมกล้องจริงอ่าโอ้ยโล่งคอดีสดลงมา
ชอบ อืมมาเข้ากันเนาะ
<laughs> บ่เข้ากันบ่
ขอบคุณพี่น้องที่เพิ่นเป็นห่วงนะจ๊ะพี่น้องจ้าเมื่อวานไปแว่น
อืม
เพิ่นว่าขับเร็วหลายเบิ่งในกล่องก็ส่งเร็วจ้ะพี่น้อง
มันกล่องมันส่งเด้อครับให้เบิ่งอยู่อันเลื่อนไม้มันครับ เข็มไม้มัน
อืม
ขี่อยู่คันทางใหญ่อีหลีก็ขี่ร้อยล่ะครับ
จ้ะ
ร้อยสิบร้อยสิบร้อยซาวเพราะว่ามันเป็นรถใหญ่มันหนักพี่น้องถ้าขี่ร้อยนี่คือมันยังหนักอยู่แต่ขี่ร้อยยี่สิบอันนี้มันสิพอดีครับ
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เบิ่งนำล่ะครับ ผมสิคิดอยู่เสมอว่าทางหน้าข้างทางมันต้องมีหยังเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับ
อืม
เบิ่งตลอดครับ
ต้องมีสติ
ครับ
สตังค์มันมีก็สร้างมัน
อืม
<laughs> มื้อนี้หนาก็ต้องเป็นโล้นๆพี่น้อง
เป็นหยัง
ลูกจะขาบแนวกรีดตานี่ไปใส่บุ อ่าวัน
ข้อยว่าสิท้วงนี่คือเป็นแปลกๆตางามแปลกตากว่าเก่า
อืม ดูเป็นเนาะ
อืม
อืม
เพิ่งมัดผมจกบ่
ครับผม อืม แซ่บ
แซ่บอืม
อืม
อืม
สะใจพี่น้อง
ซอยตอนบางๆนี่ข้อยนะข้อยจะมาลองลวกมัน
อืม
บาง
อืม
ๆมาอยู่ตัวนี้ <coughs> น้อยเดียวอยากซิมนำซื่อๆเด้อเดี๋ยวนี้
หุ่นว่าอีหลีเด้
<laughs> บางๆเลยนะ อือนั่นล่ะนั่นน่ะ
คัดความสุขกันอีหลีเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
มัน
มันสิลวกแรงไรน้ำซุปมาโดนหรอ
โอ้ยบ่โดนมาตักให้เดี๋ยวนี้ล่ะ
อืม
นั่นเห็นบ่เริ่มนี่เข้าละ นี่พี่น้องลวกกินเองครับโอ้ยพี่น้องบ่เห็นแต่อืมลวกกินเอง อืมกินแบบมีเดียมมีเดียมครับ ใส่เข้ากัน
อืม เผ็ดใจใจ อืมครับ
หมด คือบ่เห็นมันเลย ผู้ใดลักกิน อืมน้องโอ้ย
อืม
อืม อืมไข่ดาวเอื้อยเพิ่นเฮ็ดให้ถูกใจอยู่
อืม
ของลูกบ่นี่
อืมมึงลูกกินมันเป็น
อืมกินแต่ใน
กินแต่ไหนเอาเปลือกไว้ อืมแซ่บ อืม
มามาพี่น้อง ข้าวสวยข้าวสวย
มื้อนี้คือสิบ่เป็นคือเมื่อวานหรอกเนาะ
สาธุ
อืม
จนสิบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้อง
หาแต่คลิปโหลด อืม หอม อืม
แซ่บบ่
จำพี่เพียบป่ะ
อืม ไปไสมาไสก็เอามาลองมาดูนะ ไปไสมาไสก็ยากนำว่าอืมจุเว้ยอยากจุเว้ย กูสิจุมึงนี่
อืม อันนั้นได้จังจุ อืม
อืม
เหรอ
แซ่บ เริ่มหนักตนหนักตัวพี่น้องเอ้ย
อืมอืมอืม
ก็เลย ว่าหากินข้าวจ้าวดอก
อืม
มันสิว่า คือบ่พากันกินนำกันอีกแล้วเนาะ
มันมักแนวนี้พี่น้องจ้า
ขอโทษหลายๆครับ พอดีอาหารก็ มักแนวนี้ก็อยากกินแนวนี้ก็ อยากซื้อกินแบบนี้เนาะ บางเทื่อ ก็เอาแบบตามเจ้าของอยากนำหั้นล่ะพี่น้อง
บ่ได้ว่าดอกเนาะจ้ะ
อืม
กินบ่คือกัน
บ่แต่กี้ซั้นดอกเห็น อันนี้ก็เว้ากันไว้ <laughs> แต่กี้มาบ้านเด้เนาะ ว่าจั่งใดก็ฮึ
มีแต่ผู้หญิงกิน
อืม
ผู้ชายก็บ่กิน ถ้าสิมาให้ผู้หญิงกินจั่งซี้ก็บ่ต้องมาเก็ดกินคีบกิน
เออ ว่าผมบ่กิน
อืม
จุนำนะครับ
บ่เป็นหยังดอก
อืม
เข้าใจเพิ่นอยู่จ้ะ
อืม
อืมครับ นัว
คั่ว
นัว
คั่ว ครัวอีนางทิพย์ตั่วเนาะ แซ่บนัว
อืม
ครัวอีนางทิพย์มาแล้วจ้า
อืม
มาแล้ว
อืมอันนั้นพี่เอเหรออืม อืม อืม
อื
แซ่บโพดโพ
ม
นี่สองตอนหมดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อืมอันนี้ก็ ถ้วยบ่ได้ใช้เด้อจ้ะพี่น้องอยู่บ้านบ้านน่ะขนมาแต่กรุงเทพ
อืม
อืม อืม
เหงื่อเริ่มมาแล้วพี่น้อง อิจฉาผู้อื่นอยู่เดะ ผมเวลาเขาอาบน้ำแล้ว เขาสิหอม เขาสิป่วยรวยเบิดมื้อ
อืม
ผู้เรานี่อาบน้ำแล้วแล้วมากินข้าว ว่ามันไปเฮ็ดเวียกมา
อืม
เสื้อเปียกเบิด ส้งเปียกเบิด หัวก็เปียก
<laughs> เป็นอยู่ผู้เดียว
อืม
ใส่บักพริกอีกก้อนหนึงนะคะก็เศร้าเผ็ด อืม อืม ครับหอมบักพริก คุณดังห้วยหรอก
อืม คือคิง
อืม เอาผักเข้าตู้เย็นแป๊บเดียวมื้อเช้าเลย
เย็นบ่
ตู้เย็นลวก
แข็ง
อืม
สมัยแต่กี้ มันเป็นบ่ฮึ
อืม เต็ม
สมัยแต่ใดแต่ไรแม่นบ่ อืม
เพิ่งไปเพิ่งไปปั๊บมันมาหันมันหันสุดเลย
อืม ตู้เย็นธรรมดานะครับ
วายุ วายุมันคือแข็งฮะ เอายังใส่สั่นรุ่มกะแข็ง อืมจังไดจังบ่อิ่มเป็นบัดนี้
อืม
<sighs> ตับพี่น้อง อืม อืมแบบ หมดแล้วบ่
อืม
อืม คนผู้ชายก่อนซั่น
เอาพี่น้อง
อืม ตับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาแล้วสิไง อืม
แซ่บหลาย
อืม
โอเคนะครับเนาะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณคือเก่าครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
เนาะ
ช่องเฮาช่องแซบนัวครัวอีนางทิพย์ อย่าลืมมัน แวบๆไปเบิ่งช่อง The Fun ด้วยนะครับผมจักเป็นจั่งใดตอนนี้มีดมีดอิมซิมอยู่
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็เฮาก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ